มาที่ข่าวแซ่บๆประจำวันนี้นะคะก็คือเรื่องราวของสงครามโซเชียล
อืม ครับ
ระหว่างศิลปินดาราเซเลบและติ่งเกาหลี
ครับ อืม
คืองานนี้เนี่ยบอกต้องบอกเลยนะว่า
ครับ
มันไม่คุ้มอ่ะ โดนด่าฟรีแล้วกันนะคะพูดอย่างนี้เถอะเนอะอ่ะมาเป็นเรื่องราวของใครใครที่เพิ่งโดนกรณีนี้จัดมา
ครับ
กลายเป็นประเด็นกระแสร้อนระอุอีกหนึ่งประเด็นเลยนะคะกับเรื่องเซเลบขี้อวดคือแบบว่าเรื่องก็มีอยู่ว่าเซเลบกอเนี่ยโพสต์รูปที่ถ่ายกับแจจุงใน
ครับ
Instagram เมื่อแฟนคลับคนนึงไปเห็นก็เลยคอมเมนต์ประมาณว่าแบบว่าเออถ้าจะลงรูปก็ช่วยเช็คหน่อยคือเช็คอะไรฉันก็ไม่เข้าใจนะโอ้ไม่เพียงเท่านั้นนะจ๊ะก็เกิดการดราม่าขึ้นใน Instagram แต่ทั้งสองฝ่ายก็ขอโทษขอโพยก็เรื่องก็ยุติลงแต่แก๊งเพื่อนนอเนนเนี่ยนะคะก็แคปชั่นลง Instagram ของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกับคำอธิบายว่า hater gonna be hate ข้อความนี้เป็นการกระตุกหนวดเหล่าแฟนคลับขึ้นมาอีกครั้งค่ะ
ซึ่งอักษรย่อกอไก่นะครับกับนอนเนนเนี่ยที่พูดถึงก็คือนี่ครับคุณก้องกรุณนะครับแล้วก็ณัฐเทพหัสดินณอยุธยา นะครับเรื่องนี้เนี่ยคุณณัฐเทพเนี่ยก็โดนต่อว่ามากที่สุดนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Instagram ของตัวเองนะครับว่าผมไม่อยากจะพูดอะไรอีกแล้วในเมื่อพวกคุณเนี่ยใช้อารมณ์และไม่มีเหตุผลแบบนี้เอาเป็นว่าช่วยหยุดพฤติกรรมแบบนี้ด้วยนะครับพวกคุณทุกคนเนี่ยไม่มีใครรู้จักผมจริงๆสักคนแต่ว่ามาใช้คำพูดจาบจ้วงกับผมแบบนี้เพียงเพราะรูปรูปเดียวนี่มันเกินเอ่อนี่มันเกินคำว่ารักแล้วที่พวกคุณเนี่ยมีให้กับศิลปินของคุณ ผมจะพยายามเข้าใจนะครับแต่ว่าอย่ามาจับจ้วงผมอีก ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าไม่หยุดการเอ่อถ้าเกิดไม่หยุดนะครับผมจะไล่ดำเนินคดีทีละคนอย่าลบคอมเมนต์หนีกันไปละกันนี่ก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของผมนะครับกรุณาให้เกียรติกันบ้างถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยเข้าเดี๋ยวนึงนะครับอ่านผิดนะครับกรุณาให้เกียรติกันบ้างผมไม่ได้เข้าไปจับจ้วงพวกคุณหยุดนะครับก่อนจะเป็นเรื่องครับ
เรื่องนี้ก็ต้องดูกันต่อไปแล้วค่ะว่าจะจบลงอย่างไรทันทีที่ True Inside ทราบจะรีบนำมารายงานข่าวให้แฟนๆได้ติดตามแน่นอน
นี่ครับก็อย่างที่พี่หญิงได้บอกไปนะว่าแฟนคลับเขาก็มีดีๆเยอะ
ใช่
นะครับ
คือบางคนก็ไม่ใช่ว่าที่มาต่อว่าก็ไม่ใช่ไม่ดีแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะรักศิลปินในแบบที่แบบโอ้โหถวายชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่แล้วแรกๆเนี่ยพัดพัดเคยได้ยินมาบอกว่าเขาก็จะเรียกว่าเป็นแฟนคลับแหละแต่ว่าคนที่แบบว่าเป็นแฟนคลับกลุ่มที่จะมีปัญหาเยอะๆอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าติ่งใช่ไหม
อืม ไม่
เนาะ
ติ่งเนี่ยคือเรียกได้ทุกคนติ่งมาจากนี่ไงผมสั้นเท่าติ่งหูส่วนใหญ่เขาจะเรียกติ่งแบบนี้
อืม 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 ครับ
แต่ประเด็นก็คือแบบเนอะศิลปินไทยบางทีเราก็อยากจะลงรูปไปเราเจอคนดังที่เราชอบเราก็อยากจะลง
ใช่
ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยถ้าเป็นคุณคุณไม่ลงหรือไงใช่ไหมล่ะอ่ะเรื่องนี้
อืม นะครับ
จบยังไงอีกยาว
<laughs> นะครับมาพูดถึง